สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง เสียงเตือนสัญญาณเบรกมือ ในรถ Honda inspire UC วัน ในกรณีที่ผู้ขับขี่ดึงเบรกมือค้างไว้ และทำการออกรถ โดยที่ลืมดึงเบรกมือลง ในรถ Honda inspire UC วัน ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบว่าเบรกมือถูกดึงค้างไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ เมื่อเราดึงเบรกมือตอนจอดรถนะครับ และเมื่อเราออกรถ และลืมดึงเบรกมือลงนะครับ จะมีสัญญาณแจ้งเตือนนะครับ ไฟตัวเบรกมือจะติดที่หน้าปัดนะครับ และจะมีสัญญาณแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ผมจะลองออกรถนะครับ ตอนนี้เบรกมือยังค้างอยู่นะครับ ครับ ออกรถไปนิดเดียว ก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับ ที่ตัวเบรกมือนะครับ ว่าเราเริ่มดึงค้างอยู่นะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ ขับรถไม่ต้องใช้ความเร็วเยอะนะครับ ก็จะเตือนขึ้นมาแล้วนะครับนะครับ เพื่อให้เราทราบว่าขณะนี้เบรกมือเราลืมนะครับ ผมดึงเบรกมือลงนะครับ ไม่มีเสียงแล้วนะครับ นี่ก็คือระบบการแจ้งเตือนสัญญาณเบรกมือในรถ Honda inspire UC วัน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ